สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับเรามีเนื้อเปื่อยนะครับจากการกินต้มวันนั้นเนาะ
ใช่
เราต้มอ่อมนะครับผมแล้ววันนี้เปื่อยหรือยัง
สีดูต่างจากวันนั้นพี่เกม
วันนี้เปื่อยยัง
ดูนิ่มกว่า
ดูนี่คุณผู้ชมเรามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเลย
เปื่อยไหม เปื่อยแหละต้มเป็นวันนะไม่เปื่อยไม่รู้พูดไง
แทบไม่ต้องเคี้ยวเอาน้ำมาใส่
เอากี่ถุงพี่เกม
เอาถุงเดียวพอแล้วเพราะว่าเราใส่น้ำ
โอเค
อันนี้ไปแล้วนะ
น้ำอ่อม
น้ำอ่อมคุณผู้ชมใช่
ให้มันข้นนะมีเลือดคุณผู้ชม
เราไม่ต้องใส่เยอะโอ้ย เนื้อในนี่ขนาดนักเลยเหรอ
เก็บไว้
ฮะ
อันนี้เราก็กินไม่หมดแล้ว
เนี่ยเนื้อตรงเนี้ยเนี่ยในถุงเนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
อันนี้เขาแถมมา
ใช่ ดู
ของเราชิ้นใหญ่กว่าพี่เกม
เราชิ้นใหญ่แต่ชิ้นเล็กของเขาอาจจะอร่อยกว่า
ใช่ เอานี่ไม่มั่นใจในรสชาติตัวเอง
ไม่เนื้อไม่เหมือนกันนะ
โอ้โห
เนื้อของเขาแดงกว่ามาคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับผมเนื้อเปื่อยๆครับผมลุยครับผมจัดเลยเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ละลายพี่เกม
ตะเกียบไม่มีใช้ส้อม <laughs> วันนี้เป็นเส้นหมี่เหลืองครับผมแต่เส้นเล็กมันจะติดกันผมเลยเอาสีหมี่เหลืองมาแทน
เขาปรุงมาแล้วเหรอ
ปรุงมาแล้ว ปรุงมายัง
โอ้โหถูกปากผมเลยอ่ะโอเคเลย
ไม่งั้นก็เครื่องปรุงมีอ่ะอยู่ในถุงอ่ะ น้ำมากหรอ
พอดีแล้ว เขาเรียกว่าเหลืองตกเปื่อยเวลาสั่ง
นี่สำคัญคุณผู้ชมมาละ ห้ามพลาด
อร่อย
เดี๋ยวจะไปดูมวยคุณผู้ชม งานวัดครับผม
มวยวัด พี่เกมไปต่อยคุณผู้ชม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ขึ้นไหมพี่เกมเปรียบมวย
เป็นเมื่อก่อนได้ชอบ
ผมก็ชอบเนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม
กระดูกลั่นแล้ว
แรง ไม่มีครับผมกระดูกเปราะ
แม่นานๆทีนะวัดเราจัดเนี่ย
ลูกชิ้น อร่อยมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลยเนาะ
ขนาดไม่ต้องปรุงเลยคุณผู้ชม
เขาปรุงมาแล้ว
โหระพา ขาดไม่ได้โหระพา
เนื้อเรามันกว่าพี่เกม
เนื้อเราอร่อยกว่า
ใช่ อันนี้ชิ้นบาง ลืมไปเลยมีโหระพาอยู่
พายุฝนมาแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับผมฝนตก
ตกมาข้างนอกอะ
แต่บ้านเราไม่ตกแฮะงานวัดอะ
ไม่รู้อะ เขาบนอะไรไว้บ้าง
ปักตะไคร้เปล่า
โอ้ ไข่มาปักเหรอให้ผมปักอะ ยังไงก็ไม่ตก
ไม่โดนปักนะคุณผู้ชมฟ้าผ่าเลยแหละ
โอ้ โหไม่ขนาดนั้น
เขาบอกให้คนที่
บริสุทธิ์นะ
คนบริสุทธิ์ใช่คนบริสุทธิ์ปัก
ผมก็บริสุทธิ์
ไม่โดนปักเนี่ย
ตาดำๆแล้วถ้าพี่เกมปักอะ
ฟ้าผ่าเปี้ยงเลยคุณผู้ชม
พายุเข้า
โอ้โห
ได้ไหม
แหมมัน ดูมันพูดคุณผู้ชม
<laughs> อ้าว <laughs> ก็จริงอ่ะ ผมเริ่มติดจากพี่เจมส์เนี่ยเอามะระมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยมากเลย สุดยอด
พายุเข้าดีจะได้มีน้ำมีท่า อันนี้เป็นกองนะข้างหน้าคุณผู้ชม
ไม่อิ่มให้รู้ไป
กินให้จุใจไปเลยครับผมเนื้อเปื่อย ไปกินที่ร้านมันได้น้อยเดียวเห็นไหม เราเอามาแบบนี้เลย
เต็มกราฟเลย นี่ โอเคกว่าใช้ตะเกียบอยู่นะ
โอเค
<laughs> กินง่ายกว่า
โอเคซิกาเลต
ครับเลย
ตกลงครับ
อ๋อ
<laughs> ทำไม
ภาษาฝรั่ง
ก็อย่าง มีหยกเหรอมีเหลือง
เส้นนุ่มเนี่ย
เส้นเล็กเนาะ สีเหลืองมีเหลืองเล็ก โอ้โหชิ้นใหญ่อะพี่อะ
โอ้โหนุ่มมากเลย
นุ่มมาก แล้วก็หอมเลยนะของเขาเนาะของเขาไม่ได้เนื้อแดงๆ
ของเราแบบว่ามันมีมันติดนะมีมันแล้วก็เอ็นติด
แล้วน้ำหอมมันซึมเข้าไปข้างในมันหอม
ไม่ต้องปรุงเลย
นี่คุณผู้ชม ครบสูตรเลยทั้งมะระทั้งนี่เนาะเข้ากัน สุดยอด ลมเย็นดีมากเลยวันนี้โอ้โหสุดๆเลยบรรยากาศพายุเข้า ข้างนอกตกหนักมากเลยแต่วัดไม่ตกแปลกเหมือนกันคุณผู้ชมงานสลากพัดนะครับผม งานบุญฝนไม่ตก
รู้สึกแบบว่า สุดยอดมากเลย แบบเวลาไปกินร้านมันขัดใจอะ
อือฮึ
<laughs> เครื่องไม่เยอะ
ใช่ใช่ บางร้านไม่มีผักด้วยคุณผู้ชม
ใช่
ร้านนี้ไม่มีผักให้นะ
มันมีเครื่องปรุงด้วยบางร้านอ่ะ
ร้านนี้ไม่มีผักให้แต่อร่อยนะรสชาติอร่อยแต่ไม่มีผักให้ เนี่ย
เขาเรียกว่าร้านแบบว่าเสือซุ่มไง
ไม่ยอมเสียเพิ่มเนาะ
ข้างนอกดูไม่อร่อยแต่รสชาติคือสุดยอด
แต่ไม่มีผักให้ ไม่มีผักเครื่องปรุงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องขอพริกอะ หรือพริกเผาพริกเผาในถุง
เอาไหมล่ะ
จะหมดแล้วอ่ะ
โอ้แต่นี่ก็ข้นแล้วนะดู น้ำอ่อมมันแบบว่าซึมเข้าไปคุณผู้ชม
มันไม่เผ็ด
ข้นมากเลยดีอ่ะ
มันไม่เผ็ด
เคยอยากได้เผ็ดๆจะเอาไหมจะไปเอาให้
น้ำตาลมันได้
ก็เดี๋ยวได้อยู่ตรงไหน
น้ำตาลอยู่หั่น
โอเค
พริกอยู่ในถุงหั่น มันขาดหวานแล้วมันเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าชีวิตนี้ต้องมีความหวานนำนะครับผม <laughs> เจอบอ นี่คุณผู้ชม น่าไปเปิด
ขาดน้ำตาลไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องใส่ต้องใส่
เนาะ
อ่ะพี่เกมพริกเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ผมไม่ใส่ <laughs> นี่ก็เผ็ดละ
ใส่นิดนึง
วันนิดแล้วนะ
2 ช้อนชา อันนี้พริกป่นกับว่าได้พริกอันนี้กะ
ไม่มีแต่พริกอันเนี้ย
โอ้ไม่พริกป่นอีกแล้วคุณผู้ชมพริกป่นไม่ใส่
เผ็ดนะ
พริกป่นอันนี้ น้ำตาลโอเคแล้ว คนละ2 ถุงมันอย่ามานักเจละ คนละ 2 ถุง
ไม่เยอะนะ ผมว่าผม
ทำไมมันเยอะใส่ผักเพิ่มใส่เนื้อเพิ่มคุณผู้ชมเต็มเลย เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะเนี่ยใส่จีนไปอะ
ของผมจะหมดแล้วของพี่เกมไม่ลดเลย
ฮะ อ๋อ นี่อย่างไง ไม่ได้
สุดยอดเลยใส่มาละ
อันนี้เอ็น
เป็นไง
ขันเจียว
เอ็นในกระดูก
เอ็น คุณผู้ชมเปื่อยๆนี่ครับ นุ่มๆขออนุญาตใช้มือเลยตรงนี้ จะได้พาทุกคนไปเก็บเห็ดถอบไหมเนาะปีเนี้ย
ไม่เกินไปเก็บอะไรนะ ที่เห็นไปไอ้นี่เหรอ หน้าไฟเหรอ
ไปเก็บมะไฟป่ามา ไม่น่าเชื่อ ดกมาก แล้วก็อร่อยมากเลยต้นนั้นนะ แล้วก็โอ้โหงามมากเลยลูกอะ
ต้นเท้าเหรอ
ฮะ
หรือว่าต้น
เราเขาบอกว่ามะไฟป่าจะมีเจ้าของเนี่ยนะ
อ๋อ
ขึ้นตามเองธรรมชาติ หอม
ก๋วยเตี๋ยวร้านแรกเลย ที่กินแล้วไม่ต้องปรุงอร่อย ไปแล้ว
โคตร อร่อยมากเลย เข้มข้นมาก
เกลี้ยงเลยผักก็ไม่เหลือผมมองว่า
มาละ ฟังพูดนี้มาละก่อนหนุ่มมาดู
ไม่มี
ขาดมะละไม่ได้ครับ กินก๋วยเตี๋ยวต้องมีมะละครับ
พอมาหั่นเป็นชิ้นเล็กมันแบบว่าไม่ขมมากนะพอดีเลย เนื้อ น้องหมาต้องไปเอาเส้นมาใส่อีกอะต้มเส้นมาม่าใส่อีก
มีน้ำ
สุดยอดเลย น้ำข้นมาก
ปากประมาณย่ำเนื้อนะ
มัน
มันนะเนี่ยเนื้อคุณผู้ชมผมเอาน้ำอ่อมใส่ไปด้วย
แต่ก็อร่อยนะ <laughs> สุดยอดเลยเราไม่ต้องปรุงอะไรเลย โอ้โหชอบมะระจริง ครับ ติดปาก
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ
เนื้อเปื่อย
เนื้อนะครับ เนื้อวันนี้เราก็จัดเต็มครับผม เอาให้อิ่มนะครับ <laughs> ไม่ว่าจากเนื้อจากก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เนื้อจากที่เราต้มเองนะครับผม วันนี้ผมกับหำน้อยก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ชัดชาญพอยัง
ชัดชาญไปแล้ว
โอเค
ได้ บ่น้อย